และนี่ก็คือ Honda HR-V นะครับผม e:HEV ตัวสีแดง RS นะครับผมเดี๋ยวเกมพาไปดูรอบๆคันกันนิดนึงนะครับ นี่เลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้มางาน Motor Expo นะครับและอยากเห็นรถจริงๆนะครับก็ดูในคลิปได้เลยนะฮะรถจริงเหมือนกันครับผม นี่นะฮะตัว RS ก็จะได้เป็นยางเป็นแม็กคอ18นะครับผมหุ้มด้วยยางมิชลิน อารินซ่านะครับผมเป็นยางชั้นยางดีเลยอันนี้นะฮะถ้าคนศึกษายางก็จะรู้ว่ายางดีมากนะครับผม ตัวนี้ฝาท้ายแบตหมดนะครับปิดไม่ได้ นะครับผม ลูกค้ามาถามว่าทำไมฝาท้ายไม่ปิด อ๋อแบตหมดครับ <laughs> โอเค ไหนดูว่ามันปิดนะครับเดี๋ยวกดปิดก่อน อ้าวแบตไม่หมดนี่ทำไมลูกค้าบ่นเมื่อกี้ นะครับรอบคันก็คือไฟเหมือนเดิมเลยไฟท้ายก็เป็นเส้นยาวแบบนี้นะฮะ อารมณ์แบบรถยุโรปนะครับผม หลังคาดำนะครับแล้วก็หลังคาแก้วด้วยนะฮะเกลินมากนะครับสีแดง นะครับผมนี่เลนวอชยังอยู่นะครับ ชัดมากนะครับเลนวอชตัวนี้นะฮะ ภายในเนาะภายในตัว S นะครับผม ตัว S ก็ต้องเดินด้ายแดงนะครับนี่เลย ภายในก็เดินด้ายแดงนะครับผม หน้าจอนะครับผมนี่ multifunction นะครับที่พวงมาลัย นะครับแล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับระบบ LCAS นะครับเตือนออกนอกเลนนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ไม่ใช่ Paddle Shift นะครับผมที่เป็นเหมือน Paddle Shift นะเป็นตัวหน่วงนะครับผม เวลาลงทางลาดชันนะฮะนี่ หลังคาพาโนรามานะครับผมหลังคาแก้ว นะจะเห็นว่ามันจะไม่มีรอยต่อเลยนะครับผมก็คือ ไม่รั่วแน่นอนนะครับผมใช้ไปยาวๆนะเพราะว่ามันเปิดไม่ได้นะครับ ด้านหลังนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม รอบๆคันก็ประมาณนี้ครับผม นี่อัตราการประหยัดน้ำมัน 25.6 กิโลลิตรเลยนะครับ HR-V เดี๋ยวเราดูมุมนี้กันนิดนึง นี่มุมนี้สวยมากนะครับผม เดี๋ยวเราดูรอบๆคันฝั่งนู้นกันอีกทีนึงนะ กระจังหน้าใกล้ๆนะครับเห็นสีสะท้อนแสงใกล้ๆหรือยัง สีแดงเหมาะกับเซลล์ชุดเซลล์ Honda ด้านหลังเลยนะครับผม กิมมิคเล็กๆนะครับก็จะเป็นแบบเนี้ยพวกนี้ จะเป็น คล้ายๆคลื่นสัญญาณหัวใจนะครับผม มี2จุดนะตรงนี้กิมมิคอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเกม จะให้ดูนะครับผมมันอยู่ด้านหลัง นะเราจะเห็นด้านหลังว่าเขาจะใส่กิมมิคเล็กๆมาแบบนี้นะครับผม เป็นรูปคล้ายๆรูปรถนะครับ แล้วก็มีคลื่นหัวใจตรงนี้นะถ้าใครสังเกตดูก็ใครซื้อไปแล้วนะครับก็สังเกตรถตัวเองดูนะฮะ ซึ่งน่ารักมากนะครับผม แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับผม ทำไมแบตเตอรี่ HR-V ถึงไม่ร้อนนะความร้อนถึงไม่แผ่ออกมาข้างนอกนะครับเพราะว่านี่เลยนะฮะ ตัวดูดความร้อนอยู่ตรงนี้ตัวดูดความเย็นอยู่ตรงนี้นะฮะดูดความเย็นจากห้องโดยสารเข้าไปเป่านะครับผมเวลารถกำลัง ใช้งานอยู่นะก็แอร์มีแอร์หลังนะครับผมแล้วก็ดูดความร้อนดูดความเย็นเข้าไปเป่าแบตเตอรี่นะครับซึ่งรุ่นอื่นไม่มีนะอันนี้เราการันตีได้เลยนะครับว่า แบตเตอรี่เราไม่ร้อนนะครับความร้อนไม่แผ่ออกไปข้างนอกแน่นอนนะครับผม นี่เลย โอเคเกมรีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ดูรอบๆคันภายในนะครับผม เกียร์นะคอนโซลนะครับ wireless charge ตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เดิมนะครับรายละเอียดอยู่ที่ มุมด้านล่างนะครับ ติดต่อเกมได้เลยทั้ง ID Line นะครับผมแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับทักมาได้เลยนะฮะฝากติดตามด้วยแล้วกัน ช่อง GoodGame Car ป้ายแดงนะครับผม แล้วก็ฝากแฟนเพจนะครับผมแฟนเพจเกม Honda จองรถรีวิวที่สุดโปรโมชั่นนะครับผม โอเคเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้เกมลาไปก่อนบ๊ายบาย